สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพากิน ส้มตำ ส้มตำหัวไชเท้าด้วยจ้ะ พริกเขาก็ตำแล้วเรียบร้อยแล้วพริกกับกระเทียม น้ำปลาร้า มะนาวจ้ะ มะนาวสำเร็จ น้ำตาลทรายจ้ะ ยวก ได้ใส่มะเขือเทศดอกดอกเกลือจ้ะเพราะ มะเขือเทศบ่มี ผงชูรสจ้ะ มา แล้วก็ สิมีหอย มีปู ดึงกันขามันออกไปแล้วก็มีกุ้งจ้ะ หยวกลงไปเลยจ้ะ จะกินง่ายๆสักหน่อย แครอทลงจ้ะโอ้ยบ่แม่นแครอท <laughs> โอ้หัวไชเท้าจ้ะ ใส่เข้าไปเลย ส้มตำหัวไชเท้า พยายามไปหา หน่วยประกอบก็ได้ตู้แข็งหาบ่พอจะของมันหลายบท แต่อีปูเขาเนี่ย เด็ดแข็งเด็ดขามันออกเลย ต้นหอมจ้ะ ใส่เข้าไป ฉันว่าอร่อยเลยเด้ อร่อยมากเลย คลิปนี้ว่าไม่การสต็อป แต่ว่า คนมากินสมเนาะ ใส่มะนาวเข้าไปอีก โอ้ยแต่เบิ่งเด้อหัวไชเท้านี่ มันกับเผ็ดอยู่แล้ว ลวกอีกจักหน่อย ใส่จานจ้ะ ส้มตำหัวไชเท้าของเรา ใส่กุ้งใส่หอยใส่ปูจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ นานๆก็สิกินเทื่อนึงนะจ้ะ พวกส้มพวกอีหยังพวกนี้เนาะ เฮาก็บ่ได้กินซุมื้อเพราะว่านึกอยากกินก็จั่งสิเฮ็ดกินถ้าบ่นึกอยากกินก็บ่เฮ็ด ก็สิมีข้าวเด้อจ้ะ เออ ไปเก็บใบอันนี้เนาะนี่ ใบภูข้าว แต่บ่เคยกินดอกเคยกินอยู่ครั้งหนึ่ง เพราะว่าก็บ่บ่ค่อยมักกินมันจ้ะ เฮาก็สิเอามากินกับไอ้ ส้ม ส้มบักหุ่ง หลากหลายแบบของเขาส้มส้มบ่แม่นส้มบักหุ่ง ส้ม หัวไชเท้า รับรองซิมมึงแหละจ้ะแซ่บแต่ว่าหัวไชเท้ามันออกสิออกเผ็ดจักหน่อยเนาะจ้ะ ก็สิมีประมาณนี้ละจ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยจ้ะ ไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะสวัสดีจ้ะ